ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามผลการดำเนินงานตามโครงการห้องเรียนนวัตกรรมแห่งการเรียนรู้ Innovation Learning Innovation Learning Classroom ปีงบประมาณ 2565 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 58 หมู่ 12 ตำบลสระกรวด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อให้นักเรียนทุกคนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้สูงขึ้น 2. เพื่อให้นักเรียนทุกระดับชั้นมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีเจตคติที่ดีต่อการเรียน การใช้นวัตกรรม เทคโนโลยีสารสนเทศในการเรียนรู้ ซึ่งจะเป็นพื้นฐานที่จะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ตัวนักเรียนเองในอนาคต 3. เพื่อให้นักเรียนทุกคนใช้สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสมในการเรียนรู้ การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองอย่างสร้างสรรค์ 4. เพื่อให้นักเรียนมีสมรรถนะด้านทักษะการแสวงหาความรู้ สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ และ 5. เพื่อได้ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมาะสมในการจัดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ เป้าหมายของโครงการ เชิงปริมาณ นักเรียน ครู และบุคลากรโรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์จำนวน 1,278 คน ได้รับการพัฒนาตนเองจากห้องเรียนนวัตกรรมแห่งการเรียนรู้ Innovation Learning Innovation Learning Classroom เชิงคุณภาพ นักเรียนโรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับดี ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้สูงขึ้น25%ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์ทุกคน สามารถใช้เทคโนโลยี ห้องเรียนนวัตกรรมแห่งการเรียนรู้ Innovation Learning อย่างเต็มศักยภาพของตนเอง งบประมาณทั้งสิ้น 499,900 บาท 1. ได้รับอุดหนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 494,900 บาท และ 2. งบประมาณในส่วนของโรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์จำนวน 5,000 บาท ประโยชน์ที่จะได้รับ 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น 2. นักเรียนทุกระดับชั้นมีความใฝ่รู้ มีเจตคติที่ดีต่อการเรียน การใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศในการเรียนรู้ ซึ่งจะเป็นพื้นฐานที่จะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ตัวนักเรียนเองในอนาคต 3. นักเรียนทุกคนมีสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสมในการเรียนรู้ การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองอย่างสร้างสรรค์ 4. นักเรียนมีสมรรถนะด้านทักษะการแสวงหาความรู้ สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ และ 5. นักเรียนได้ใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย เหมาะสมในการจัดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ โรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์ขอขอบคุณครับ